ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาเรียนรู้พระสมเด็จวัดเกศไชโยเป็นพิมพ์ที่หายาก ถือว่าหายากที่สุดเลยนะครับ ก็คือเป็น พระสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ ปกโพนะครับ ซึ่งพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่พบน้อยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราดูนี่นะฮะพิมพ์นี้ นะฮะ ดังนั้นถ้าเราเจอพระพิมพ์นี้นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บ ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของวิธีการศึกษาเนี่ยเราเข้าใจเรื่องพิมพ์ก่อนนะฮะเรื่องพิมพ์เสร็จแล้วก็ไปเรื่องเนื้อ เรื่องเนื้อและเรื่องมวลสารนะครับ แล้วก็เราไปดูความเก่าและความเป็นธรรมชาติของพระ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรดูนะครับว่า ถ้าใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ดูก็พอที่จะดูได้ในเรื่องของโครงสร้างโครงสร้างของในเชิงของพุทธศิลป์หรือพิมพ์นะครับ ในส่วนเรื่องของ เนื้อหาที่เราจะต้องเจาะลึกลงไปนะครับ เราก็จะใช้กล้องขยาย กำลังสูงหน่อยนึงนะครับ ในการในการส่องนะครับ นี่แหละครับก็เป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยเจ็ดชั้นนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่หายาก นะฮะ ส่วนเรื่องของเนื้อหาเนื้อหานะครับ ก็เป็นของวัดเกศไชโยเลย ส่วนเรื่องของขบวนการสร้างเนี่ยขบวนการสร้างก็เป็นของวัดเกศนะฮะ เพราะว่าองค์นี้นะฮะองค์นี้ก็จะมีการเก็บขอบ เก็บขอบโดยรอบเช่นกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรอยกด เป็นรอยนิ้วมือนะฮะมีมีรอยนิ้วมืออยู่นะครับ ซึ่งซึ่งถือว่าองค์นี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยซึ่งซึ่งเป็นพิมพ์ที่หายากแล้วเนื้อเนื้อหามวลสารเนี่ยถูกต้องตามตำราหมดเลยนะครับ
ไม่ต้องลงทุน
เราดูนะฮะเราดู
พูดง่ายๆการเป็นนายหน้าไม่ต้องลงทุน ทำเองไม่ได้ และ การ การเป็นนายหน้าคือต้องทำสัญญา
ครับในส่วนเรื่องของที่เราศึกษาพระสมเด็จหรือในพระสมเด็จที่เกี่ยวพันกับสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีเนี่ยเราควรที่จะศึกษาอย่างมีหลักการนะครับ เราให้เข้าใจให้เป็นระบบให้ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าหลักโดยทั่วไปเนี่ยขอให้ดูเรื่องพิมพ์ เรื่องเนื้อ เรื่องมวลสาร เรื่องความเก่าและเรื่องของความเป็นธรรมชาติของพระนะนะครับ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจตามระบบต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้และเข้าใจด้วยตนเองได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของวงการพระเครื่องนะครับ แล้วก็การศึกษาพระเครื่องนะครับ จงเรียนรู้ก่อนที่จะเช่าหานะครับ ถ้ายังไม่เรียนรู้นะครับ ก็ ยังไม่ต้องเช่าหานะครับ ผมอยากให้เราทุกคนเนี่ยเรียนรู้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะสะสมกันนะครับ ขอบคุณครับ